นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านมาดู หน้างานเทพื้นคอนกรีตราคาถูกนะครับ ที่บางกร่างซอย 45 นะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ ถึงหน้างานแล้วก็ได้เตรียมงานไประดับหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้ อัดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนจะพาไปดูหน้างานเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดงานนี้นะครับ งานนี้นะครับทางเจ้าของนะครับ ต้องการจะเทพื้นคอนกรีตความหนาที่ 10 เซนติเมตรนะครับ ไวเมตร 3 มิลนะครับ ราคาก็อยู่ที่ตารางเมตรละ 270 บาทต่อตารางเมตรครับ เป็นพื้นคอนกรีตราคาถูกที่ผมทำอยู่ประจำนะครับ ก็เป็นปูนคอนกรีตหลุดจอง ปูนตัด ปูนเหลือประมาณนี้นะครับ แต่คุณภาพ 100% ครับ แน่นอนเพราะเราคัดมาอย่างดี ก็โจทย์ก็ประมาณนี้ ที่เพิ่มเติมมาคือเขาทางนี้ครับดูได้เลยครับ เป็นเห็นไหมครับด้านหลังผม เป็นถนนครับที่ยังไม่มีการวาง ท่อระบายน้ำนะครับ ก็คือต้อง ทำระบบสุขา หรือระบบสุขภัณฑ์นะครับ เป็นระบบบ่อซึมนะครับ แล้วก็ระบายน้ำลงบ่อซึมให้น้ำซึมออก ถ้าซึมไม่ทันก็ต้องใช้รถดูดออกนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าไม่มีระบบระบายน้ำ ในถนนหลวงนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ เข็มครับ เข็มลายนะครับ กดเข็มลายจำนวน 42 ต้นครับ แบ่งเป็นเข็ม 4 เมตร 30 ต้น แล้วก็เข็ม 6 เมตร 2 ต้นนะครับ ที่ต้องกดเข็มลายเพื่อ รองรับน้ำหนักพื้นคอนกรีตที่เราจะเทไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานว่าเป็นยังไงนะครับ ป้าย นะครับ ก็จะพามาดูหน้างานครับ อันนี้คือกองเข็มที่เขามาส่งแล้ว หน้างานนี้คือผม clearing นะครับ clearing ก็ปรับดินไปแล้ว step หนึ่งคือปรับดินขั้นแรกที่ผมปรับคือปรับให้เสมอกันหมดก่อนเลยนะครับ ปรับดินให้เสมอกันหมดเพื่อเราจะทำแนว กดเข็มตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราทีมงานมาทำแนวกดเข็มนะครับ นี้เรา clearing ปรับพื้นเรียบร้อยนะครับ โดยแมคโคร PC 30 นะครับ นี่คือขนาดแมคโครของ PC 30 นะครับ ค่าแมคโครค่าเข็ม หน้างานเป็นคนจ่ายส่วนต่างครับผมเอาแต่ค่าแรงอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นบ่อวงนะครับ บ่อวง ความสูงอยู่ที่ 35 เซนรัศมีอยู่ที่ประมาณ 85 เซนนะครับ จำนวน 4 วงครับ นี่ครับดินที่เราปรับแล้วก็จะมีนะครับ เห็นแนวกำแพงนี่ครับ เราจะทำเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำ เทก้นร่องไว้เฉยนะครับ เพื่อบังคับให้น้ำเนี่ย มาลงบ่อซึมนะครับ เพราะว่า ไม่มีระบบระบายน้ำครับ มาลงบ่อซึมที่เราจะเตรียมขุดนี่นะครับ ที่เราจะเตรียมวางครับนี่ครับขุดไว้แล้ววางไว้ นี่ครับ ผมจะขุดเป็น2หลุมนะครับ2หลุมก็คือหลุมหนึ่งจะมี2วงนะครับบ่อซึมเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นร่องสวน ถ้าผมขุด ลงบ่อเดียวเนี่ย ให้มีความลึกผมกลัวจะไปเจอตาน้ำมันนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่ซึมได้ที่อาจจะให้น้ำมันทันขึ้นมาแทนครับ ผมก็เลยใช้กะว่าขุดให้แค่มีความลึกประมาณแค่เมตรเดียวแล้วก็ แต่ว่าเก็บน้ำได้2หลุมนะครับ2หลุมก็คือ หลุมหนึ่งจะมี2วง2หลุมก็ทั้งหมด4วง ประมาณนี้คร่าวๆครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะทำลายเข็มครับเดี๋ยวจะพามาดูตอนผมทำลายเข็มผมได้ออกแบบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งภาพให้ดูว่าตอนที่ผมออกแบบทำลายเข็มเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมาทำลายแล้วค่อยกดเข็มกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเข็มนำร่องนะครับที่เราจะนำร่องไปก่อน แล้วค่อยกดเข็มลงไปอีกทีนึงนะครับ ก็หน้างานคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะทำระดับ ก้นหลุมของบ่อซึมนะครับ ตัวนี้ครับอันนี้เราขุดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำระดับก้นหลุมบ่อซึมนะครับโดยอ้างอิงจาก 00 ของ ตัวพื้นที่เราจะเทคอนกรีตนะครับ แล้วเราก็จะปรับ ดินให้ได้แล้วก็จะวางบ่อนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งกล้องนะครับ นี่บ่อซึมเรานะครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วเราก็จะ ปรับดินให้ได้ระดับแล้วก็จะวางเลยนะครับ นะครับพอเราเซตระดับก้นหลุมได้แล้วเราก็ ทำการปรับดิน ให้ได้ระดับก้นหลุมที่เราเซตไว้นะครับ นี่ครับเป็นสกอตเทปสีแดงนะครับเป็นระดับก้นหลุมนะครับ พอปรับดินได้เราจะวางบ่อลงไปเลยนะครับ ทีนี้ระดับปากบ่อมันก็จะเสมอระดับพื้นคอนกรีตที่เราจะเทพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับพอเรา เซตระดับก้นหลุมปรับดินให้มันได้แล้วก็ จับวางเลยครับง่ายๆ บ่อซึมครับ จับวางเอาไม้ระดับน้ำตั้งหน่อย ก็วางให้ได้ระดับน้ำครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดินมากบเลยครับ ก็ บ่อซึมวางง่ายๆแค่นี้ครับแล้วค่อยเดินระบบเข้ามาหาตัวบ่อซึมตัวนี้อีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอย่างที่ผมบอกสาเหตุที่ผมไม่อยาก ขุดให้มันลึกกว่านี้เพราะว่าที่แห่งนี้มันเป็นที่ร่องน้ำนะครับเป็นสวนเก่า ด้านข้างนี่คือน้ำท่วมเลยครับถ้าขุดลึกกว่านี้ มันจะกลายเป็นว่าน้ำจากในดินเนี่ยดันขึ้นมาแทนที่มันจะซึมลงไปนะครับ ผมก็เลยขุดได้แค่นี้แล้วก็ เพิ่มหลุมให้มันมีเพิ่ม ให้มันเยอะขึ้นครับเป็น2หลุมครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะหาลายเพื่อจะกดเข็มนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับ นะครับ แล้วก็ได้ทำการวัดระยะ หัวเข็มต้นแรกไว้แล้วนะครับก็คือ ห่างจากกำแพง ด้านข้าง 1.40 เมตรกับ1.40 เมตรนะครับแล้วก็จะมาร์กจุดไว้นะครับเป็นเหล็กตอกไว้นะครับ มัด4มุมนะครับตรงนู้นด้วย ด้านหนึ่งแล้วก็ ด้านท้ายด้วยนะครับ ด้านท้ายมุมหนึ่ง ด้านนี้มุมหนึ่งนะครับตรงบ่อซึมนี้ครับที่เราวางไว้ มุมหนึ่งแล้วก็จะดึงเอ็นนะครับ ดึงเอ็นตามที่เรา mark ต้นหัวไว้ พอ mark ดึงเอ็นได้แนวเสร็จปุ๊บแล้วก็จับกดเข็มได้เลยครับ ระยะห่างของเข็มที่ผมวางไว้ก็คือ2เมตรต้น2เมตรต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม กดเข็มแล้วนะครับหาลายได้แล้วจะกดเข็มแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ทีมงานเราก็ จะเริ่มเตรียม ย้ายเข็มเข้ามาเพื่อจะกด ตามลายที่เรา mark ไว้นะครับ ป๊อปเก็บกล้องป๊อป เก็บกล้องก่อน เก็บกล้องไปไว้ข้างนอกก่อนยกไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องถอดยกไปอย่างนั้นเลย ไปวางฝั่งนู้นก่อน วางกลางขาดีๆนะระวังมันหุบนะ นี่ครับ เราก็ทำ แนวเอ็นไว้นะครับเพื่อจะกด แนวกว้างก่อนนะครับ พอได้กดแนวกว้างเสร็จแล้วก็จะมาทำแนวยาวนี้ครับดึงเอ็นไว้ ทีนี้เรามีแนวกว้างนะครับกับแนวยาว แล้วกดปูพรมตามแนวที่เราเซตไว้เลยครับมันก็จะง่าย มันก็จะได้แนวสวยงามครับก็ ประมาณนี้ครับทีมงานกำลังจะเตรียมเพื่อจะ ย้ายเข็มมากดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง นะครับตอนนี้เราก็ต้อง นำร่องก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้เข็มตัวนี้นะครับเป็นเข็มเหล็ก เป็นเข็มนำร่องครับกดเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันมีความหลวมของตัวชั้นดินก่อนนะครับ ก็นำร่องเข้าไปก่อน ต่อไปแล้วก็จะค่อยใช้เข็มกดลงไปนะ นำร่องให้มันกวงเลยนะครับขยายร่องให้มันใหญ่เลยนะครับ เอาน้ำหยอดหน่อย แล้วก็ นำร่องให้มันกวงก่อนนะครับ ต้องเยอะต้องเยอะ ได้เลย ก็ใช้น้ำให้มันหล่อลื่นหน่อยนะครับ เดินเมื่อยป๊อปปวดไว้ก่อนเลย ครับ ไปดูก่อน ดินก็เพิ่งถมใหม่ๆเป็นท้องร่อง น้ำแล้วเนี่ยเห็นปะไม่ลงได้ไงอ่ะ มันเป็นท้องร่องไง เข้าใจไหมมันเป็นท้องร่องอย่างเงี้ย
เป็นท้องร่องไม่เป็นไร
เออ
มัน
ใช่ ตรงนี้เป็นท้องร่องมันเป็นได้ที่ไม่ถมเป็นที่เปล่าตอนแรกอ่ะ
ครับเนื่องจากมันเป็นเข็ม ที่มีความยาวถึง6 เมตรเลยครับ ก็ต้องใช้คนช่วยประคอง เพื่อจับให้มันลงหลุมนะครับเพราะว่า ลงหลุมที่เรานำร่องไว้นะเพราะว่ามัน แขนแมคโคร PC 30มันสั้น นะครับมันยาวไม่พอนะครับ ก็เลยต้องช่วยใช้คนประคอง บังคับให้มันลงหลุมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่วยยังไง ก็จะใช้ช่วยคน ประคองหัวด้วยประคองท้ายด้วยครับ
นะครับก็ มาดูตอน กดเข็ม6เมตรนะครับหลังจากที่เรานำร่องไปแล้ว เราก็ นำเข็มลงมาในร่อง ที่เรานำร่องไว้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มกดเลยครับอันนี้คือเข็มความยาว6เมตรนะครับ ผมลองมาแล้วเต็มที่กดได้ประมาณ5เมตรนะครับ5เมตรนิดๆส่วนที่เหลือต้องตัดเอานะครับ ก็ พอได้ครับเข็มลายรับพื้น5เมตรก็สวยหรูแล้วครับปูพรมด้วย พอน้ำลงหน่อย กดเขย่าลงเรื่อยๆครับ นี่ความยาวอยู่ที่6เมตรนะครับ ก็เขย่าลงจนกว่ามันจะลงนะครับ เขย่าไปพี่จอย ใช้ทีมงาน2คนครับในการกดเข็ม ตอกเลยพี่จอยตอกหน่อยตอกให้มันแน่นหน่อย แล้วก็ตอกยัดเข้ามานิดหน่อยครับลงไปอีกครับ ต้นนี้ก็ น่าจะได้ถึง6เมตรนะครับ อันนี้6เมตรเต็มๆเลยครับที่เรากดได้วันนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็มี6เมตรบ้าง5เมตรบ้างสลับกันไปครับแต่ตัวนี้ได้6เมตรแน่นอน โอเค อ๋อ สวยหรูครับหลุมนี้ ต่อไปดูหลุมนี้ครับหลุมนี้น่าจะยากครับเพราะว่า ตอนนำเข้าไปนี้ ค่อนข้างจะลงยากด้วยแล้วก็แน่นด้วย ผมจะลองเขย่าดูใช้แมคโครเขย่าดูว่าจะมี แรงพอที่จะกดได้ถึง6เมตรไหมครับ ถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็ 4-5 เมตรต้องมีครับ นะครับจะพามาดูขั้นตอนการกดเข็ม4เมตรนะครับ เข็ม4เมตรเนี่ยแมคโคร PC 30เนี่ยจะกดง่ายมากนะเพราะว่าแขนของแมคโครเนี่ย มันพอดีกับเข็ม4ขนาดที่ความยาว4เมตรพอดีครับ เราได้ทำการนำร่องไปแล้วแล้วก็จะนำเข็มตัวนี้ครับมาใส่ลงในร่อง นะครับพอมาลงได้ระยะร่องที่กดแล้วเราก็จะกะ ใช้แมคโครเนี่ยกดเข้าไปให้มันแน่นนะครับ นั่นคือร่องได้ร่องตามที่เรากดไว้ก็ประมาณนี้ พอมันไม่ลงเราก็จะใช้แมคโครเนี่ยใช้แรงของแมคโครเนี่ย กดย้ำเข้าไปอีกนะครับให้มันแน่นนะครับ ให้มันได้ความลึกที่4เมตรครับ ถ้าไม่ลงก็ต้องตอกประมาณนี้ครับ กดลงไปกดไม่ลงก็ตอกกดไม่ลงก็ตอกครับ การกดเข็ม 4 เมตร สำหรับแมคโคร PC 30 นี่เป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดนะครับ ถ้าเป็นเข็ม 6 นิ้วเนี่ยแนะนำให้เป็น แมคโคร PC 180 นะครับหรือ 200 จะได้กดได้ง่ายและไวนะครับ 4 เมตรครับลงง่ายครับแรงแมคโครเหลือเฟือครับสำหรับแมคโคร PC 30ประมาณนี้กดเข็มผมก็ กดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ เข็ม 4 เมตรจำนวน 30 ต้น แล้วก็เข็ม 6 เมตร จำนวน 12 ต้นก็จบครบสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี้เราจะทำลายทำระดับเพื่อจะปรับทรายกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับนะครับ นี่ก็พามาดูบริเวณรอบๆที่เรากดเข็มเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยสวยงามต้องกดให้หัวเข็มโผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้ปูนได้จับสัมผัสกับหัวเข็มที่เรา กดไปด้วยนะครับ เวลาเราเทพื้นคอนกรีต ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมกำลังจะเซตระดับ ก็คือผมจะ ปูพรมด้วยการตอกลายไว้นะครับ ตอกเหล็กเป๊กเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอกเหล็กเป๊กไว้แล้วก็จะมา ทำการถ่ายระดับ เซตระดับเพื่อจะปรับพื้นทรายนะครับ ก็ ปูพรมไว้ครับ ก็จะเซตระดับคอนกรีตไว้ครับ แล้วก็เอาตลับเมตรจิ้มลงไป 10 เซน เพื่อเป็นเนื้อคอนกรีตที่เราจะเทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิน 10 เซนเป็น 12 เซน 13 เซนจากระดับที่เราเซตไว้ เราก็จะปรับทรายเพิ่มให้มันได้ที่ 10 เซนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับวิธีการทำงาน เดี๋ยวเราจะเริ่มเซตระดับแล้วนะครับ มาดูกันถ้าเมื่อกี้ผมได้ survey เซตระดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะพาไปดู เราก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับยี่ห้อ Topcon ครับ survey ระดับไว้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับผมจะ survey ระดับไว้ก็คือเราต้องดับแรกเราต้องทำแนวก่อน แนวระดับคือ โจทย์มีอยู่ว่าเราต้อง slope น้ำนะครับ ให้ลงด้าน ฝั่งนี้ริมกำแพงฝั่งนี้ กับริมกำแพงฝั่งนี้นะครับ ที่เราจะมีร่องน้ำให้เขานะครับ ทีนี้เราก็จะวัดพื้นที่นะครับ ความกว้างมันเท่าไหร่ แล้วเราจะมาแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งก็คือ ครึ่งของบางที่นะครับ เราก็จะตอกเป๊กไว้อย่างนี้นะครับเป๊กก็คือเป็นเป๊กเหล็กนะครับ ที่สามารถ ถอดออกง่ายนะครับ พอเราตอกเป๊กแบ่งแนวเรียบร้อยเราก็จะตอกเป๊กเพื่อ แบ่งเป็นด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็หาระดับ center กลางมัน ระดับ center กลางคือเหมือนว่าจุดสูงๆที่เราเริ่มนะครับ เราก็จะเริ่มอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ แต่ผมก่อนหน้านี้ผมได้ survey ไปรอบนึงนะครับ ว่า ต้องเซตระดับประมาณไหนนะครับ ที่ว่าจะไม่ต้องใช้ทรายเยอะ เน้นดินเดิมเป็นหลักนะครับที่จะไม่ต้องเปลืองทราย ทรายก็เอามาโรยบางๆนะครับ พอเซตกลางได้ปุ๊บ เราก็จะมา slope ลงซ้ายขวา สมมุติทางนี้เราเซตไว้ 00 ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เราก็จะ บวก7บวก7ในที่นี้คือบวก7คือระดับของกล้องตัวเนี้ย บวก7คือความหมายของกล้องคือบวก7เพราะว่า บวก7พื้นที่จะ slope ลงก็คือต่ำลงกว่าตรงกลางที่เราเซตนะครับเขาเรียกว่าภาษากล้อง survey เขาเรียกว่าบวก7นะครับ ตรงนี้คือ00ตีง่ายๆเลยตรงนี้จุด 0.00 อันนี้ก็เป็น 0.07 นะครับ เพื่อ slope 7เซนนะครับ ประมาณนี้นะฝั่งนู้นก็เหมือนกัน 0.00 อันนี้ก็จะเป็นบวก7ก็ 0.07 เพื่อให้น้ำมาลงซ้ายขวาครับ พอเรา survey เสร็จแล้วก็จะแปะสกอตเทปสีแดงไว้นะครับสกอตเทปสีแดงขีดตัวนี้นะครับ เป็นระดับคอนกรีตแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตลับเมตรนะครับจิ้มลงสู่ดินดู ถ้ามันได้12เซนเราก็ปรับทรายเข้าไปช่วย2เซน ถ้ามันได้15เซนเราก็ปรับทรายช่วยเข้า5เซน เพื่อเราจะเทคอนกรีตระดับที่10เซนนะครับไม่ให้กระเทือนคอนกรีต ต่อประมาณนี้ครับเรื่องระดับ ก็ ตอนนี้เราได้ทำระดับเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะปรับทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปรับทรายแล้วจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวจะ อัดให้ดูนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ผมกับทีมงานก็ปรับทรายไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ หรือไม่เกินชั่วโมงหนึ่งก็คงจะปรับทรายเสร็จนะครับ เป็นไปตามเป้าอย่างที่คิดไว้ครับก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ทราย3เที่ยวครับกับพื้นที่200ตารางเมตรกำลังสวยงามครับ ก็ตอนนี้กำลังจะ ปรับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันต่อไปครับ นะครับตั้งแต่ตอนนี้ผมกำลังวาง ระบบ ของสุขภัณฑ์อยู่นะครับ เป็นระบบบ่อซึมนะครับ แล้วก็มีระบบน้ำล้นออกนะครับ ก็ เทปูนพอดีครับ ก็เลยไม่ได้อัดตอนที่ปรับทรายเสร็จเทปูนเสร็จก็ข้ามตอนมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบตอนที่ผมวาง ระบบสุขภัณฑ์1ห้องน้ำนะครับ มี1ชักโครกแล้วก็1อ่างล้างมือแล้วก็ ระบบ น้ำทิ้งครับเวลาล้างห้องน้ำ ตอนนี้ก็เทปูนไปประมาณ10คิวแล้วครับคันนี้14คิวเป็น14คิว ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็วันนี้ ก็เทเสร็จ จบเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นไปตามแผนนะครับ200ตารางเมตรครับเทเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยก็
เหลือตรงร่องน้ำนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เก็บงาน เพราะว่าเพิ่งจะเทพื้นเสร็จครับ เดี๋ยวก็ต้องรอขัดอีกนะครับ น่าจะมาสักตี 3ครับตี 2ประมาณนี้ขัดหยาบก็น่าจะเสร็จ จบไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็จะมาตัดจ้อย แล้วก็มาทำ ร่องน้ำนะครับ เทลีนร่องน้ำก็เดี๋ยวตอนจบสุดท้ายยังไงก็จะมาอ่านให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเทพื้นคอนกรีตราคาถูก ไม่ค่อยได้อัดตอนเทนะครับ เพราะต้องช่วยๆกัน ก็เลยไม่มีเวลาอัดวิดีโอนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ครับ นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราเทปูนขัดปูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าปูน แล้วก็วันนี้เราและทีมงานของผม มีงานเก็บเทลีนร่องน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า วันนี้เก็บงานอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ก็ส่งงานวันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมทำอะไรบ้างวันนี้ครับ งานวันนี้ที่ผมต้องทำอันดับแรกเลยคือ เทลีนร่องน้ำนะครับ ที่เราเว้นไว้ประมาณ 25 เซนที่เจ้าของต้องการนะครับ เพราะว่า เป็นที่เลี้ยงปลานะครับ เราก็ ทำการทำระดับเซตระดับเพื่อเทลีนร่องน้ำนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พาไปดูรอบๆครับประมาณนี้ เหลือรอแห้งแล้วก็แต่งขัดอีกหน่อยนึงก็อย่างนี้น้ำมันก็จะวนมานี่ครับ น้ำจากกำแพงฝั่งนู้นครับ ไหลวนมานี่นะครับ วนมาวนมาตามที่เราเซตไว้ วนมาเสร็จแล้วก็จะมา จบที่ตัวบ่อบำบัดที่เรา บ่อซึมนะครับ ที่เราวางไว้ครับ ครับมาลงรูนี้นะครับ รูนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็น ร่องน้ำนะครับ เวลาน้ำมันล้นจากบ่อซึมก็ ให้ระบายออกจากถนนไปนะครับ เพราะว่า ไม่มีระบบบำบัดหรือท่อระบายน้ำของหลวงนะครับเลยต้องปล่อยลงถนนแล้วก็ให้อาศัยฉีดล้างทำความสะอาดบ่อยๆเอานะครับ แต่มันเป็นตัวแค่น้ำล้นนะครับ น้ำล้นที่นี่หมายถึงว่าถ้า บ่อซึมตัวนี้นะครับ มันเก็บน้ำจนเต็มแล้วมันซึมไม่ทัน น้ำมันก็จะ ออกจากตัวนี้ครับ วาล์วตัวนี้ ให้ไหลสู่ถนนนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ อันนี้งานหนึ่งอย่างที่เราทำงานอย่างที่สองคือเราก็จะมาตีแนวเพื่อจะตัดจอยให้เขานะครับ ตัดจอยแบ่งครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตีแนวตัดจอยกัน ก็ ตัดเสร็จอะไรเสร็จก็จะพามาดู ว่าจบงานเป็นยังไง แล้วก็มีก่อ อิฐบล็อกเก็บให้เขานะครับ เพราะว่า เราต้องเจาะกำแพงเขาขออนุญาตเจาะกำแพงเขาเพื่อจะเทคอนกรีตนะครับ พอรถเข้าไม่ได้ต้องเจาะกำแพงเอานะครับ แล้วก็มีงานหน้าปูนที่เราขัดไว้ ขัดหยาบนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จอะไรให้ก็จะให้ดูนะครับนะครับ วันนี้เราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยส่งงานแล้วครับ ตัดจอยให้เรียบร้อยครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เคลียร์ความสะอาด ตัดจอยเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยยืนซับม่านอยู่ครับ อย่า ก็หน้างานก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานช่องมาเฟียคอนกรีตด้วยครับ เจอกันใหม่ หน้างานหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม